เดี๋ยวผมขออนุญาต บรรยายไปด้วยนะครับเพราะว่า ในงานนะฮะสถานที่ที่เห็นตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ากาดมั่ว กาดมั่วก็คือตลาดตลาดทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ ก็จะมีจัดเลี้ยง ให้ทานได้เลยต้องการจะทานอะไรก็ทานได้นะครับ เป็นการแสดงของที่ทางบ้านม่อนไฟเขาจัดให้นะครับ
สวยงามมากค่ะ
สวยไหมฮะสวยงามมากนะครับ คุณพ่อทางเจ้าบ่าวนะครับ คุณพ่อกับคุณแม่นะครับ นี่คู่บ่าวสาวของเรานะครับ นี่ได้ยกขันหมากเข้ามาแล้วนะแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกัน หล่อแล้วก็สวยมากนะ สวยไหมครับ
สวย
อันนี้เจ้าบ่าวมอบรางวัลนะฮะเป็นสร้อยทองคำหนักห้าบาท ให้กับเจ้าสาวนะครับ คุณพ่อสรศักดิ์พ้นภัยฮะคุณแม่ของน้องแหม่มนะครับ จากคุณแม่ราณีพ้นภัยนะครับ น้องแหม่มคิดอะไรอยู่หรือเปล่าไม่ทราบ ก็จะมีหมอขวัญนะฮะถ้าถ้าทางภาคกลางก็เรียกโหรา ประกอบพิธีการนะฮะบายสีสู่ขวัญให้กับคู่บ่าวสาวครับ คุณแม่แอบยิ้มอยู่ในใจฮะได้สะใภ้คนงาม ได้ข่าวว่าคุณแม่ปลื้มมากเลยกับลูกสะใภ้คนนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นต่อไปก็เป็นคือ ผูกข้อต่อแขนนะฮะผูกข้อไม้ข้อมืออวยพรให้กับคู่บ่าวสาว แต่ผมสังเกตเห็นวันนั้นเจ้าสาวนั่ง ร้องไห้ไปด้วยนะครับด้วยความปลื้มปิติยินดี
ปลื้มปิตินะคะ
นี่คือการส่งตัวนะฮะ ห้องหอ ก็โปรยเงินทอง ช่วงส่งตัวเข้าหอนะฮะ คุณพ่อสรศักดิ์กับคุณแม่ราณีอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวฮะแล้วก็คุณคุณพ่ออยู่กับคุณแม่นะครับ อวยพรให้กับคู่บ่าวสาว เนี่ยเจ้าเมืองนะ
จบเลยค่ะ